สวัสดีครับพี่น้อง ผมป๋าโอ่งแคคตัสโอนะครับ นี่ก็จะมาคุยกันเรื่องปัญหาคารูจมูกนะครับ รอบนี้ก็เป็น episode ที่สามนะครับ ก็มีปัญหาที่ค้างคาใจหลายคนอยู่ประมาณสามข้อเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปไล่ดูกันทีละเรื่องเลยนะครับเรื่องแรกนะครับ มีคำถามมาถามว่าไม้ที่หัวขาวๆเนี่ย หรือไม้ที่มีปุยขาวๆเนี่ย เวลารดน้ำเนี่ยจะโดนปุยมันได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อย่างพวกนี้ก็เป็น เอ่อ ซูเปอร์บาร์ พวกนี้ก็ขนสีขาวนะครับ พวกนี้ก็จะมีปุยค่อนข้างจะขาว แล้วก็มีขนละเอียดนะครับตรงนี้ก็จะเป็นพวกแมมต่างๆนะครับ พวกนี้จะขนขาวทั้งนั้นเลยนะครับ หลายคนกลัวปัญหาว่าเวลารดน้ำโดนขนแล้วสีอาจจะไม่สวยหรือว่าขนอาจจะพันติดกันวุ่นวายนะครับ เนี่ยมีเยอะนะครับ ไม้ประเภทที่มีปุยขาวอย่างขนนกเนี่ย บางคนก็บอกรดน้ำโดนหัวแล้วมันจะสีมันจะไม่สวย มันจะไม่ขาวนะครับ นี่เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่ามันจะมีอะไรอีก มันจะมีอีกประเภทหนึ่งที่ที่ปุยที่ยอดมันจะเป็น เป็นปุยเป็นเฉพาะตรงยอดอะนะครับ เดี๋ยวมาดู ก็จะมีพวกดิสโก้นะครับ ที่จะออกเซฟาเลียมแล้วที่ยอดก็จะมีขนเป็นกระจุกอยู่เหมือนกัน อีกอย่างนี้ก็มีโลโฟนะครับ พวกนี้โลโฟฟอล่า ก็จะคล้ายๆกันปุยที่หัว พวกนี้เวลาโดนน้ำก็จะจะยับย่นยุยี่แบบนี้นะครับ อีกชนิดหนึ่งก็จะเป็นพวกโพลีแพนท่านะครับ พวกช้างทั้งหลายแหล่นะครับ พวกนี้หลายคนก็จะหวงมาก จะถนอมปุกปุยไว้ให้มันฟูนะครับ ช้างนะครับ นี่ยังมีดิสโก้ในกลุ่มนี้อีก พวกนี้ก็ขนจะเป็นปุยนะครับ นั้นหลายคนระวังมากเวลาจะรดน้ำกลัวจะไม่สวยนะครับ เดี๋ยวก็มาฟังคำตอบของผมกัน นี่คือวิธีรดน้ำของผมนะครับ ก็ใส่ไปอย่างนี้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องไปห่วงมันนะครับว่า ปุ๋ยมันจะเป็นยังไง เพราะว่าจริงๆแล้วเราเราเลี้ยงไม้ปริมาณมากเนี่ย เราจะคุมเฉพาะเป็นต้นๆก็ลำบากนะครับ ผมคิดว่านะ มันก็ไม่ไม่จำเป็นหรอก นะครับ แต่บางคนเขาเขาปาณีตมากไม้ไม้ไม่กี่ต้นมันก็โอเคนะ ระวังได้ แต่ผมว่าสิ่งที่ทำให้ให้ไม้มันมีสีเปลี่ยนหรือว่ามันไม่ขาวเนี่ย มันน่าจะอยู่ที่หลายๆอย่างนะครับ อาจจะอยู่ที่น้ำที่ใช้นะครับ น้ำที่ใช้อาจจะเป็นน้ำที่ไม่ ลดไปแล้วมันมันทำปฏิกิริยากับผิว ขนของต้นไม้ได้นะครับ หรือไม่ก็เป็นที่หินโรยหน้า หรือเป็นวัสดุปลูกที่มัน คิดว่ามันมีอะไรผสมอยู่ มันจะทำให้ให้ผิวมัน ให้ ขนของไม้มันเปลี่ยนสีหรือมันไม่ขาวนะครับ อีกอย่างคืออาจจะเป็นเรื่อง แสงแดดหรือความชื้นอะไรต่างๆนะครับ เพราะว่า อย่างที่โรงเรือนผมเนี่ยเวลารดรดน้ำไปแล้วเนี่ย กลางวันแดดมันก็เต็มๆนะครับ โรงเรือนผมนี่แดดมันจะค่อนข้างจะเยอะ นะครับ ได้ได้เต็มที่แปดชั่วโมงนะครับ เนี่ยรดเสร็จมันก็จะอยู่อย่างเงี้ย พอ พออากาศมันร้อนขึ้นมันก็จะ ระเหย แล้วต้นไม้ก็ยังอยู่ปกติ นะครับ ก็ไม่ไม่มีอะไรเปลี่ยนมาก พวกดิสโก้ผมก็จะรดเหมือนกันนะครับ เราก็จะเห็นว่าคือถ้าเราไม่ใช่เป็นพวกเลี้ยงไม้สายประกวดเนี่ย เราก็ไม่ไม่ได้ดูว่ามันสลักสำคัญอะไรเท่าไหร่ ความสำคัญมันอยู่ที่ว่ารด รดน้ำต้นไม้ยังไงให้ให้ต้นไม้มันได้น้ำแล้วให้มันให้มันโต นะครับ ส่วน คนที่เขาเลี้ยงไม้สายประกวดเขาอาจจะปาณีตหน่อยนะครับ ทีนี้วิธีแก้ที่เวลาโดนน้ำแล้วขนมัน เป็นอย่างเงี้ย ขนมันย่นย่นอย่างเงี้ย เราก็อาจจะใช้แปรงหรือใช้อะไรเล็กๆนะครับ ปัด อาจจะใช้เนี่ยไม้ จิ้มฟันเนี่ย ยียีมันก็ได้ ยียีมันเข้าไปเดี๋ยวให้มันฟูๆนะครับ โลโฟก็ทำเหมือนกันนะ บางคนผมเห็นเขาแต่งประดิษฐ์ประดอยกันซะสวยเลย ยิ่งเป็นพวกโคลี่เนี่ยบางคนจะไม่ให้โดนเลยนะ จะไม่ให้โดนน้ำเลย เพราะโดนแล้วขนมันจะยุบ แต่นี่ผมก็รดปกตินะ พอมันแห้งมันก็มันก็มีส่วนฟูขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าจะ ขี้ริ้วขี้เหร่ไปซะทั้งหมดนะ แล้วก็ขนมันก็ยังขาวอยู่ นะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น อาจจะสรุปได้ แล้วแต่ความชอบแล้วกัน แต่ผมว่าไม่มีผลนะต่อ ต่อการโต มีผลอย่างเดียวคือความสวยงาม นะครับ ก็ตามสบายนะครับ ไม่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 ได้อะไร ไม่ได้เป็นปัญหาที่ที่น่ากลัวนะครับ ยังไงต้นไม้ก็ยังสวยงามสมบูรณ์นะครับ เวลาจะส่งประกวดก็ค่อยมาแต่งหน้าแต่งตากันอีกทีหนึ่งครับ อันนี้ก็ปัญหานี้ไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรที่หนักหนามากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกเรื่องหนึ่งที่มีคนถามมาเยอะเหมือนกันนะครับ มีคำถามที่ถามมาว่า เอ่อ หน้าฝนไม่ควรจะกราฟไม้ใช่หรือไม่ กราฟไม้ตอนฝนตกมันจะเป็นอะไรไหมนะครับ ส่วนตัวผมกราฟไม้ทุกเวลาที่ที่อยากจะกราฟนะครับ ฝนจะตกแดดจะออกผมก็กราฟของผมไปเรื่อยนะครับ มันก็จะมีดีบ้างเสียบ้างนั่นแหละ แต่ผมว่าไอ้ข้อเสียของมันก็จะมีอยู่นิดเดียว คือเวลาฝนตกเนี่ยอากาศมันก็จะชื้นนะครับ เหตุที่มันจะไม่ติดหรือมันมันจะหลุดทีหลังนี่มันก็จะมาจากความชื้นในอากาศนะ มันก็จะอาจจะไปทำให้สกอตเทปที่เราขึงไว้เนี่ยคาดไว้เนี่ย พอมันชื้นมันก็อาจจะหย่อนตัวลงนะครับ ในระหว่างที่ไม้ยังไม่ติดดีเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ให้เกิดปัญหาคือเราไปสรุปมันว่าไม้มันไม่ติดนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็อยู่ที่เราจะปรับนะครับ อย่างผมก็จะเลือกใช้สกอตเทปยี่ห้อที่มันดึงแล้วมันแน่นเทปกาวแน่นๆนะครับ ใช้พวกที่มันเป็นสีที่ไม่ได้ฟอกครับ สกอตเทปสีน้ำตาลน้ำตาลนะโอเคมันมันก็จะอยู่นะครับ อีกอย่างหนึ่งคนที่คิดว่ากราฟหน้าฝนไม่ดีเนี่ยมันจริงๆแล้วมันสำหรับผมเองคิดว่าไม่เกี่ยวอ่ะ มันอยู่ที่เราเราฝึกทำหรือความชำนาญในการกราฟมากกว่าด้วยนะครับ ฉะนั้นเห็นหลายๆคนที่เขาชำนาญเนี่ยเขาเขากราฟไม้ได้ทุกฤดูนะครับ อาจจะมีเปอร์เซ็นต์เสียบ้างก็อย่างที่บอกนั่นแหละ มันทุกอย่างไม่ได้ดีไปหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าถ้าถามผมแบบนี้นะ ผมก็ตอบอย่างเดียวแบบที่ผมทำคือกราฟได้ทุกฤดูนะครับ ทุกเวลาที่เราอยากจะกราฟนะครับ มาถึงข้อสุดท้ายนะครับ มีคำถามว่าเมื่อไหร่เราจะต้องเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้ต้นไม้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่นี่ผมก็ตกค้างอยู่เยอะนะครับ ต้นไม้ที่ต้องการการเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางมีเยอะจนเวลาไม่พอนะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะให้ดูไม้ที่มันควรจะเปลี่ยน หรือว่าควรจะเช็คดินเช็ครากแล้วก็ขยายขนาดของกระถางให้ได้นะครับ ผมเอาตัวอย่างมาให้ดู สามสี่ ต้นนะครับ อาการของไม้ที่ ควรจะเปลี่ยนกระถางแล้วมันก็เหมือน อาการของคนที่หมดทางไปนะครับ ไม่รู้จะไปขุดหาอาหารตรงไหนนะครับ เนี่ยอย่างต้นอย่างเงี้ย เห็นไหมดูขนาด โตล้นออกมาจากกระถางแล้วนะครับ หาอาหารกินก็ลำบากแล้ว รากมันอัดแน่นไปหมดนะครับ เนี่ยมีหลายต้น เนี่ยอย่างเงี้ย นี่เป็นไม้ที่เรา ไม้ดีๆที่เราคัดออกมาไว้ว่า เออ เป็นไม้สะสมอะไรเงี้ย เนี่ย มันก็ ไปไหนไม่ได้นะครับ มันมีโรคซ้ำกรรมซัดอีก อาการอีกอย่างก็คือนี่ รดน้ำไม่เข้า นะครับ อย่างเงี้ย รดน้ำไม่เข้า ทำให้แบน ฟีบติด ขอบกระถางเนี่ยครับ นี่อีกต้นหนึ่ง แน่นมาก รดน้ำไม่เข้านะครับ พวกนี้จะต้องเปลี่ยนละ นี่ก็เหมือนกัน นี่ไม่มีช่องว่างเลยนะครับ พวกนี้สังเกตอีกอย่างก็คือ ตูด นี่ ลอยขึ้นไปหมดละนะครับ พวกนี้ก็ต้องเปลี่ยนแล้วนะทำไงอ่ะ เดี๋ยวเราลองมารื้อดูสักต้นหนึ่ง เอาต้นเล็กๆก่อนแล้วกันนะครับ ดู มันจะแน่นมาก เดี๋ยวเราลองดูว่ารากมันจะใหญ่ขนาดไหน เห็นไหม โผล่เลยเนี่ย เห็นไหม มี มีไอ้นี่ด้วย เห็นไหม ของแถมเยอะแยะเลย พวกนี้เป็นเพลี้ยในดินนะครับ เนี่ยครับ ราก ดินแทบไม่ ดินแทบจะไม่มีแล้วอะนะครับ ลองยีออกมาดู การรื้อเปลี่ยนดินนี่ก็ มีข้อดีก็คือเนี่ย เราได้ เราได้เคลียร์ไอ้พวกเพลี้ยต่างๆ หรือ โรคแมลงทั้งหลายออกนะครับ ก็ เนี่ยผมขยับไม่ค่อยจะออกแล้ว เพราะว่า รากมันแน่นไปหมด เวลารื้อรากนี่ระวังนะ อย่างหนึ่งก็คือ พยายามอย่าให้ตัวรากมันบาดเจ็บมากนะครับ ค่อยๆ นะครับ ถ้ากรณีที่ที่เราเจอพวกพวกเพลี้ยเพลี้ยแป้งเยอะๆเนี่ย บางครั้งเราก็ต้องอาจต้องฉีดน้ำเลยนะครับ ฉีดน้ำ ล้างก่อน แล้วก็ตัด ควรจะตัดรากฝอยที่ที่เป็นฝอยมากๆออกนะครับ เพราะว่า มันปลูกซ้ำลงไปมันก็ไม่ได้ช่วยอะไร มันก็จะยุบเน่าเป็นสังหาร นะครับ ทีนี้การการรื้อเปลี่ยนเนี่ยมันจะมีสอง สองกรณีคือถ้าถ้าต้นไหนพอ พอรื้อออกมาแล้วมันรากมันยังโอเค จะปลูกลงไปเลยก็ได้นะครับแต่ถ้าต้นไหนที่เจอเพลี้ยเจออะไรเยอะแยะเนี่ยเราอาจต้องเล็ม เล็มส่วนที่มันเสียออกแล้วก็อาจจะตัด ให้รากมันสั้นลงนะครับ ฉีดน้ำล้างแล้วก็ผึ่งไว้นะครับผึ่งไว้ให้มัน แห้งสักหลายๆวันแล้วค่อยลงปลูกใหม่ นะต้นนี้ก็ยังโอเคอยู่นะ ต้นนี้ผมคิดว่าพอพอจะปลูกได้เนี่ยมันมีเพื่อนมันอยู่อีกต้นหนึ่งเมื่อวานเพิ่งเพิ่งเปลี่ยนกระถางไปนะครับเราก็จะขยับกระถางให้มันเป็น ไซส์โตขึ้นเนี่ย ผมจะใช้กระถางเป็นชามอย่างนี้ นี่เพื่อน ปลูกลงไปแล้วก็จะได้ได้ต้นใหม่นะครับเพราะว่าเผื่อพื้นที่ให้ ให้รากได้ขยับ ตัวมากขึ้นครับเพราะฉะนั้นไม้ ไม้อย่างเงี้ยไม้ที่เป็นหน้าตาอย่างเงี้ย สงสารเขานะครับ เปลี่ยนได้ก็เปลี่ยน นะครับ ใช้ได้กับไม้ทุก ใช้ได้กับไม้ทุกชนิด นะครับ เราก็ลองไปทำกันดู นะครับ ข้อระวังอย่างที่บอกก็คืออย่าให้รากมันบาดเจ็บมาก ถ้ารากบาดเจ็บมากเราก็ต้อง รอเวลานะครับ ตัดต่อใหม่ ตัดแล้วก็ผึ่งรอเวลาแล้วก็ปลูกใหม่ นะครับ ก็ไม่มีอะไรสำหรับ ไม้ที่ควรจะเปลี่ยนกระถางก็ดูง่ายๆแค่นี้ มีล้นกระถางกับอาการของไม้ฟีบรดน้ำไม่ไม่ลงไปนะครับไม้มันจะฟีบลงไปเรื่อยๆก็ สามประเด็นนี้ก็น่าจะ พอหอมปากหอมคอสำหรับ episode นี้นะครับ ก็ ก่อนจากก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ ช่องของผมนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม เพื่อรับฟังข่าวสารข้อมูล อะไรดีๆที่เป็นประโยชน์ได้ในข่าวต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับและก็สวัสดีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ